ครับ วันนี้มาพบกับช่องปราจีนบุรีสเตชันนะครับ วันนี้ลงเป็นภาพเคลื่อนไหวอีกแล้วครับ ช่วงนี้ไม่มีคลิปนะครับ ไม่ได้ออกไปถ่ายอะไรเลยช่วงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ และวันนี้ก็ลงภาพรวมๆอีกแล้วครับ ไม่รู้จะเอาอะไรมาลงและ เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวจะไปถ่ายเป็นคลิปมานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามการรับชมรับฟังนะครับ ช่องปราจีนบุรีสเตชันขอขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กับช่องฟ้าปราจีนบุรีสเตชันนะครับ ขอขอบคุณครับที่คอย support อยู่เบื้องหลังกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ